มาชมต่อกันนะคะ ว่ามีเหรียญอะไรอีกโอ้เหรียญเนี่ยนะคะ เหรียญกาญจนาภิเษกค่ะ เหรียญกาญจนานะคะ เหรียญย่อยย่อยคือมีชนิดราคา1สตางค์5สตางค์10สตางค์เหรียญนี้ปกติแล้วในระบบหมุนเวียนจะไม่มีนะคะ ทุกรุ่นทุกสมัยในระบบหมุนเวียนนะคะระบบหมุนเวียนคือสตางค์ทอนอ่ะจะไม่มีเขาจะเอาไปใช้ในระบบบัญชีปิดบัญชีอะค่ะ ปิดบัญชีคือ1ตังค์2ตังค์3ตังค์อะไรเงี้ยเขาต้องมีเงินไปปิดอะเขาจึงใช้อันนี้ค่ะ เอาไปใช้ในระบบบัญชีเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้อยู่ไหมแต่สมัยก่อนต้องใช้ค่ะเนี่ยชนิดราคา1ตังค์5ตังค์10ตังค์เป็นผลิตอันนี้ผลิตออกมาจากเนื้อน่าจะเป็นปีเนียมนะคะอลูมิเนียม เพราะว่าเขาบอบบางมากแหละ แล้วเขาก็เบาด้วยเขากระทบกันหน่อยเดียวเขาก็เป็นรอย แต่ถ้าแพ็คแบบนี้นะคะ ก็อยู่ในสภาพดี อันนี้เขาจะทำเป็นที่คั่นหนังสือเพราะนั้นไม่แน่ใจว่ากรมปล่อยจำหน่ายออกมาเท่าไหร่ แต่เขาก็ขายกันอยู่เป็นร้อยอะที่คั่นหนังสือเขาจะอันนี้ของใครทำของกรมของกษาปณ์อยู่แล้วเนี่ยค่ะ มีสัญลักษณ์ของกษาปณ์สำนักทรัพย์สิน มีค่าของแผ่นดินโรงกษาปณ์เป็นผู้ผลิตเหรียญแต่ถ้าทำเป็นแพ็กเกจขายนะคะทำเป็นแพ็กเกจออกมาแบบนี้ จะต้องเป็นของทรัพย์สินค่ะ เป็นสมบัติของทรัพย์สินน่าเก็บสะสมค่ะ เขาทำมาเป็นในรูปแบบที่คั่นหนังสือ เนี่ย แล้วเหรียญกาญจนา เหรียญกาญจนาคือ พิเศษตรงที่ว่าหัวขึ้นก้อยขึ้น ถ้าเราจะไปทำอะไรไปขึ้นคอแฝนคอหรือทำอะไรคือหัวกับก้อยเขาก็จะขึ้นเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเหรียญหมุนเวียนอื่นๆ หัวก้อยเขาสลับกัน มันก็มีปัญหาตรงนั้นแล้วอ่ะมีอะไรอีก มีเหรียญอันนี้สตังค์นะคะ อันนี้ก็จะมี1ตังค์1ตังค์5ตังค์10ตังค์ค่ะไม่ใช่1ตังค์ขออภัยค่ะ5สตังค์10สตังค์พศอึ๊บแน่นพศ2500นะคะ รับซื้อเหรียญละ1บาทค่ะ อันนี้จะเป็น10สตางค์5สตางค์25เหรียญปี2500นะคะ จะมีชนิดราคา5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์และ1บาทค่ะ ราคาที่ป้านาถรับซื้อนะคะ5สตางค์10สตางค์รับซื้อเหรียญละ1บาท25สตางค์50สตางค์รับซื้อเหรียญละ1บาท ส่วนเหรียญ1บาท2,500รับซื้อเหรียญละ20บาทค่ะ นี่คือ25สตางค์2,500 5 สตางค์1 บาท10 สตางค์1 บาทอ้าวและ10 สตางค์เดี๋ยวไปได้บอก10 สตางค์10 สตางค์นะคะถ้าใครมี10 สตางค์นี่ลองดูนะคะ ถ้าเป็นทองเหลืองแบบนี้นะคะถ้าหางยาวจะมีราคาค่ะหลักพันนะคะสภาพนี้ได้หลักพัน 1,000 ถึง 3,000 4,000 อะไรประมาณนี้ค่ะได้เลย ถ้าเป็นทองเหลืองหางยาวหางยาวหมายถึงตัวหนังสือนะคะตัวเลขค่ะไม่ใช่หนังสือตัวเลขตรงเนี้ยค่ะตรงเลขหนึ่งถ้าหางยาวอ่ะหางเขาจะม้วนลงมาเหมือนตัวเขียนน่ะ เลขหนึ่งตวัดม้วนลงค่ะ หางยาวนะคะลองดูนะคะ10 ตังค์หางยาวราคาหลักพันค่ะ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองนะหางยาวก็ราคาหลักร้อย ทองแดงราคาหลักพันนะคะทองเหลืองราคาหลักร้อยอ่ะเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาอื่นมาจะได้ไม่ต้องเก็บหลายหนเพราะถ้าไม่เก็บแล้วเดี๋ยวเอาอื่นเทลงมาปนกันก็เก็บลำบากอีก ทำงาน2 ครั้งเนาะอันนี้เราก็ทำงานสักครั้งเดียวจบไปเลย อันนี้เท่าไหร่นี่25 สตางค์25 สตางค์25 สตางค์ 2,500 ค่ะรับซื้อเหรียญละ1 บาท25 สตางค์เขาที่เล่นกันอะไรนะ ขีดตรงพอพานจริงๆอ่ะมีหลายจุดอยู่ค่ะเป็นตัวเล็กหนังสือนะตัวพิมพ์ตัวจะเล็กในประเทศไทยก็จะเล็กตัวเลขตัวอะไรก็จะเล็ก แต่ที่เขาดูตัวเลขอาจจะดูไม่ได้แต่ถ้าขีดตรงพอพานเขาอาจจะชัดไงเขาก็จะบอกให้ดูขีดตรงพอพานอันนั้นเรื่องจริงค่ะมีจริงเป็นบล็อก เหมือนทดลองอ่ะนะคะเขาก็รับซื้อกันราคาหลายตังค์อยู่นะ25 สตางค์ ขีดตรงพอพานบางคนเอา50 สตางค์มาเขาบอกนี่ไงตรงมันไม่ใช่ นะคะไม่ใช่ หลายคนอ่ะเข้าใจผิดเนี่ยนี่แหละที่สาเหตุที่ป้านาถไม่รับซื้อเหรียญแปลก เหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญอะไรที่ แบบคนดูแล้วคนจะเข้าใจผิดอ่ะป้านาถถึงได้ ไม่รับ หลายคนถามมารับซื้อเหรียญนี้เท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่เหรียญแปลกเหรียญหายากบอกป้านาถไม่ได้เล่นเล่นเหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญมีตำหนิโน่นนี่นั่นแล้วคนทำสื่อออกไปไม่เข้าใจแล้วคนเข้าใจผิดค่ะ คนเข้าใจผิด อย่างเหรียญอะไรอะกลับหัวอย่างบางคนเขาบอกว่าเหรียญซื้อเหรียญนะเหรียญหัวอันนี้ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนอย่างเงี้ยถ้าเอาหัวตรงมาเขาซื้อราคาแพงคนเขาก็ไปเอาเหรียญกาญจนามาเขาบอกเหรียญเขาว่าหัวตรงประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้ว เหรียญหัวหัว หัวหัวก็มีสองหัวใช่ไหมคะสองหัว คนเขาก็ไปเอาเหรียญที่ระลึกที่มีสองพระองค์อะ มาแล้วเขาบอกเขาเนี่ยเหรียญเขาอะสองหัว ประมาณนี้ค่ะ เป็นอะไรที่สื่อสารออกไปแล้วคนเข้าใจผิดแบบนั้นนะคะป้านาถจึงไม่รับเหรียญแปลก ค่ะเหรียญแปลกเหรียญหายากป้านาถจึงไม่รับ เพราะว่าสื่อสารออกไปแล้วคน ทำให้คนเข้าใจผิด คนพอเข้าใจผิดแล้วเขาก็มีความหวังเนาะ หวังแล้วก็ผิดหวัง ไม่อยากให้ใครผิดหวังนะคะ